เอาล่ะ เรากลับชั้นเรียนกันเถอะ ได้เวลาเรียนแล้ว บ้าจริง เวลาของคุณหมดลงแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะได้รับ หากเขามีความตั้งใจที่จะสร้างแก๊งนะ ฉันจะอาสาเป็นลูกน้องเขาเอง เย่จิงเฉินดูหล่อมากเลย ฉันคิดว่าฉันคงจะตกหลุมรักเขาแล้วอ่ะ ฉันควรทำยังไงอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอเขาอยู่ ถ้าครูซูซานดุเขาแล้วก็ ฉันหวังว่าเขาคงจะไม่ทำอะไรโง่ๆนะ นักเรียนเย่จิ้งเฉินต่อสู้กับครูในโรงเรียน การกระทำนี้เธอรู้ไหมว่าอาจจะทำให้เธอถูกไล่ออกจากโรงเรียนได้ อย่างไรก็ตาม การกระทำครั้งแรกของไลกี่นั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ครูไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก ความผิดพลาดของผม มันก็เป็นเรื่องของผม เฮ้ย ฉันพูดไม่ออกแล้ว ไปอธิบายสถานการณ์ด้วยตนเองเถอะ นั่งลงสิ ที่นี่ฉันมีชาอูหลงอยู่ ถ้าเธออยากจะดื่มก็ทำเองเลย ฮิ <laughs> ลุงชิว รู้ได้ยังไงว่าชาอูหลงเป็นชาโปรดของผมเลยนะ แน่นอน ฉันรู้จักเธอกับตาแก่นั่นดี พูดตามตรง ผมชอบบุหรี่ฮ่องกงมากกว่าซิก้าอีกนะ ดูเหมือนว่าอยู่ที่นั่นเธอจะได้รับประสบการณ์มากมายเลยนะ ตอนนี้เธอถึงเปลี่ยนไปมากเลย ฉันขอบอกเธอเลยนะ ถ้าเธอจะอยู่ที่โรงเรียน เธอก็ต้องปฏิบัติตามกฎ หยุดสร้างปัญหาได้แล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้พ่อของเธอรำคาญยังไงล่ะ เขาเป็นคนอเมริกา อเมริกาอะไร เมื่อหนึ่งปีที่แล้วในสนามรบ สหายของฉันถูกทรมานโดยทหารรับจ้างของอเมริกา ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังไม่ชินกับนิสัยที่แสดงออกแบบนี้ ไลกินั้นต้องทนกับความทุกข์และความยากลำบากอยู่บ้าง นั่นเป็นสาเหตุที่เขาประพฤติตัวรุนแรง แต่ทุกอย่างเรียบร้อยดี เพราะฉันได้ส่งคนของฉันไปจัดการแล้ว เธอควรจะตระหนักถึงสถานการณ์แบบนี้มากขึ้นนะ อย่างน้อยในอนาคต ฉันก็ไม่อยากให้เกิดฉากนองเลือดขึ้นในโรงเรียนของฉัน เธอเข้าใจใช่ไหม โอเค ถ้านั่นคือสิ่งที่ลุงต้องการ ฉันก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ดีมาก ตอนนี้เธอก็ไปได้แล้ว อย่าลืมที่จะบอกพ่อของเธอให้ฉันล่ะ ได้เลย ฉันไปก่อนนะลุง ลาก่อน เอาล่ะพ่อครูไลกี่ไม่ค่อยสบาย เขาจึงลาออกและกลับบ้านเกิดของเขา โรงเรียนของเราจะจัดสรรการสอนภาษาอังกฤษแบบใหม่ให้พวกเธอในไม่ช้านี้ ดังนั้นสำหรับตอนนี้ก็ศึกษาด้วยตัวเองไปก่อนนะ แน่นอน เขาคงรู้สึกไม่ดีตั้งแต่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก <laughs> บ้าจริง เขาสมควรได้รับมันแล้ว การมีภูมิหลังของครอบครัวถือว่าเป็นสิทธิพิเศษ หากชาติก่อนหน้านี้ ฉันเป็นแบบนี้บ้างแล้วก็อะไรๆก็คงจะดีขึ้น เย่จิ้งเฉิน ฉันชื่อหวงฟานยี่เฟย ฉันขอเป็นแฟนคุณได้ไหม อะไรนะ ก็อย่างที่บอกไปอ่ะ ฉันอยากเป็นแฟนของคุณ คุณโสดไหมล่ะ โสดสิ ก็ดีแล้วนี่คะ เยนี่ชอบทำตัวระริกระรีเข้าหาผู้ชายก่อน จนตัวเองดูไร้ค่า คุณทั้งหล่อทั้งดูดี อย่าไปตกหลุมเธอเชียวล่ะ คุณรู้ไหมว่าเธอมีผู้ชายกี่คน สาวๆสมัยเนี้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หรือว่าเรามันหล่อมากเกินไปวะ ผู้หญิงคนนี้ดูน่ารักมาก แต่เธอต้องการจะมาเป็นแฟนของฉันเหรอ โดยที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ยนะ <laughs> เย่จิ้งเฉินสุดหล่อของฉัน คุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันอยากจะเป็นแฟนกับคุณ ฉันทั้งเก่ง มีความสามารถ และก็ซื่อสัตย์อีกด้วยนะมั่ว เออ จิ้งเฉิน อย่าไปฟังพวกเธอนะ อยู่ที่นี่ฉันเป็นผู้หญิงที่ดูมีค่าที่สุดแล้ว อืม มีบางอย่างผิดปกติ ทำไมมันถึงได้ง่ายและดูราบรื่นขนาดนี้ เธอก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ดูน่ารัก และเธอยังเป็นผู้เริ่มก่อน ต้องมีแผนสมรู้ร่วมคิดอะไรอย่างแน่ ปล่อยให้ตัวเองโสดอยู่คนเดียว เดี๋ยวก็มีสาวฮอตอย่างคูซู อีกมากมายรอฉันอยู่ ขอโทษด้วยนะ ฉันสัญญากับแม่เอาไว้ว่า ฉันจะไม่เดทกับใครก่อนที่ฉันอายุจะครบสิบแปดปี ถ้าจะเป็นได้ คุณก็เป็นได้แค่สาวคนสนิทของฉัน แต่คงไม่มีความโรแมนติกหรอกนะ แต่ในทางกลับกัน ก็จะไม่มีใครในโรงเรียนนี้ที่กล้ามาแตะต้องเธอแม้แต่ปลายเส้นผม ตกลงค่ะ เย่จิ้งเฉิน เป็นเรื่องง่ายมาก ที่หวงฟานยี่เฟยจะชอบผู้ชายแบบนั้น เธอสารภาพต่อหน้าผู้คนมากมาย เธอต้องการอะไรกันแน่ ฟานยี่เฟย เธอทำอย่างนั้นได้ยังไง เย่จิ้งเฉิน ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไป คุณต้องเหนื่อยแน่ คุณไม่รู้หรอกว่าโรงเรียนมัธยมหยุนหลงแห่งนี้ มีมังกรซ่อนอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าคนที่อยู่ในชั้นมัธยมเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในความคิดเขาเลย จางเทียนป๋อ คุณมาที่นี่ได้ยังไง ฉันมาที่นี่เพื่อพบมู่หลงหลงคู่หมั่นของฉัน จางเทียนป๋อ ระวังคำพูดของคุณด้วย ฉันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณ ขอโทษนะ จางเทียนป๋อ นี่คือห้องสิบ ได้โปรดออกไปด้วย กวนทิงทิง เป็นไปได้ไหมว่า ฉันไม่ได้สนใจคุณ คุณเลยรีบด่วนตัดสินใจ บอกตามตรง คุณสวยมาก แต่ตอนนี้มันช่วยไม่ได้แล้ว มู่หลงหลงกับฉัน เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก และเราก็ยังรู้จักกันอีกด้วย ดังนั้นฉันจึงต้องแต่งงานกับเธอ คุณ ไม่ต้องกังวล เธอยังเป็นนางบำเรอของฉันได้ แล้วเธอจะว่ายังไง หืม ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ผู้ชายคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงไม่เคยเห็นหน้าเลย ดูเหมือนว่ามู่หลงหลงกับคนอื่นๆจะไม่ชอบเขาเลยนะ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะหาเพื่อน ต้องสอนบทเรียนให้เขาซะแล้ว เย่จิ้งเฉิน คุณหล่อเกินไปแล้วนะ บังเอิญว่าคุณเข้ามาอยู่ในใจฉันแล้ว <laughs> ขอโทษกวนถิงถิงเดี๋ยวนี้นะ แล้วก็ออกไปซะ หือ ไอ้บ้า แกเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม ไม่รู้จักฉันหรือไง เป็นเขาอีกแล้ว ทำไมถึงต้องชอบโชว์อยู่เสมอ ทุกคนต่างก็รู้จักมู่หลงหลงดี แต่ฝ่ายตรงข้ามนั่นคือจางเทียนป๋อนะ ฉันอยู่ที่โรงเรียนนี้ เจ้าหูที่มีความสามารถด้านพลังมากที่สุด ก็กำลังอยู่ที่โรงพยาบาล ดังนั้นตอนนี้ฉันก็ไม่มีโอกาสชนะได้เลย แกคิดว่าจางเทียนป๋อมีโอกาสชนะไหมวะ <laughs> จางเทียนป๋อแข็งแกร่งกว่าไลกีอีกนะ เขาจะสู้ทั้งหมดได้ยังไง แม้ว่าฉันอาจจะพ่ายแพ้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย และก็ยังดีกว่าที่จะถูกมองว่าเป็นคนขี้ขลาด เฮ้ อูหยางจุน เขากำลังจะทำอะไรอ่ะ เขากำลังจะต่อสู้กับจางเทียนป๋อหรือเปล่า โอกาสสุดท้ายของคุณแล้ว พูดขอโทษเธอแล้วออกไปซะ ไอ้บ้าเอ้ย ฮ่า เขาดูถูกผิดคนซะแล้ว บอส บอสคุณโอเคไหม ทำไมถึงยังยืนอยู่ตรงนั้นล่ะ เอาชนะมันเดี๋ยวนี้ ครับบอส หืม ฮะ ย่า บ้าเอ้ย ทุกคน เอาเลย จัดการพวกเขา ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมด หือ ผู้ชายคนนั้นพูดว่าจะจัดการทั้งหมด และคุณก็ยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันควรจะพูดอะไรบางอย่างนะ ฉันไม่จำเป็นต้องสอนอะไรพวกคุณ ฉันขอโทษอย่างจริงใจ กวนทิงทิง ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่ควรดูถูกคุณ มันเป็นความผิดของฉันเอง จากนี้ไปฉันสาบานว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ไม่เป็นไร ต่อไปขอแค่อย่ามาชั้นเรียนของเราอีกก็พอ เข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่รบกวนอีก ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เย่จิ้งเฉิน แต่ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ตรวจสอบ ฉันหวังว่าในอนาคตคุณจะไม่ก่อกวนในชั้นเรียนของเราอีก <laughs> ยินดี ไม่ว่าจะเป็นใคร คุณก็ยังเป็นผู้ตรวจสอบสินะ หากคุณถูกรังแก เราก็ไม่ควรนับถือใคร ในการเผชิญหน้ากับผู้อื่นแม้ว่าจะต่างลำดับชั้น ฉันจะจัดการห้องเดี๋ยวนี้แหละ คุณกำลังรออะไรอยู่ ให้ความร่วมมือหน่อยสิ เป็นไปได้ไหมว่า เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะชอบใช้พลังจริงๆ การแข่งฟุตบอลเป็นยังไงบ้าง ก็ดี ทีมของเรามีสมาชิกที่แข็งแกร่งมาก ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะสนใจคำเชิญ ฉันตกใจมากที่เขาถามกลับมา ฉันก็เหมือนกัน ทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับเขา ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ฉันจนปัญญาแล้ว เย่จิ้งเฉิน เกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ ทำไมหลังของคุณถึงเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ฉันใช้ชีวิตในสนามรบที่ต่างแดนนะ ฉันก็เพิ่งกลับมา แล้วตาแก่ก็พาฉันมาที่นี่ ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว คุณล่ะ อืม ฉันก็ด้วย ไปกันเถอะ เกมนี้คุณเดิมพันไหม แน่นอน ถ้าเราไม่ทำมันจะเกิดความบันเทิงได้ยังไง เราต้องพยายามอย่างหนักครั้งนี้ เราจะเดิมพันหนึ่งพันหยวน โซ่โซ่เย่จิ้งเฉิน โซ่โซ่ ห้องสิบ สู้สู้ เย่จิ้งเฉิน พยายามเข้าล่ะ พวกนั้นมาทำอะไรอยู่ที่นั่น ฉันก็ไม่รู้ ด้านมันหวังลงห้องสิบนี่ ที่เขานัดหมายกับเรา หุบปาก พวกเรามาที่นี่ก่อนนะ ทำไมพวกเราต้องถอยออกไปด้วย บ้าเอ้ย มันเป็นความผิดของแก ที่แกดันไม่รู้ว่าพวกเราจะมาสนามฟุตบอลแห่งนี้ ออกไปให้ไกลจากสายตาฉันซะ ไม่อย่างนั้น พวกแกจะโดนตี หยุดทำชั่วได้แล้ว ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทะเลาะกับพวกแก ออกไปซะ ไอ้บ้า เทียนอิง แกอย่าหลงละเลงกับพลังของลูกพี่แกจะดีกว่านะ แม่งเอ้ย แกบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ จัดการมัน ให้ตายเถอะ ช่วยเขาด้วย วันนี้เขาเป็นคู่แข่งของพวกเรานะ ผู้ชายคนนี้ชื่อหลี่เทียนอิง เขามาจากห้องสิบเอ็ด ฉันได้ยินมาว่าเลยเราหูเป็นลูกพี่ของพวกเขา เขาก็เลยมักจะต่อสู้ที่โรงเรียน โดยไม่เกรงใจใคร เขาเป็นคนก้าวร้าวมากกว่า จางเทียนป๋ออีกนะ เขาชอบเรียกตัวเองว่าเป็นเหยี่ยวของหยุนหลง เอ๋ เลยเราโฮ เป็นเหยี่ยวของหยุนหลงงั้นเหรอ เขาเนี่ยนะ เดี๋ยวฉันจะตัดปีกของเขาเอง โอ้ให้ตายสิแกกล้าทำร้ายคนของฉันวันนี้ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเขาบ้าไปแล้ว อ้า อ้า พวกเราอยู่ในโรงเรียนดังนั้นฉันจะไว้ชีวิตพวกแก เรา แมตช์นี้น่าจะปล่อยผ่านนะขอเลื่อนเป็นวันอื่นได้ไหมอืมโอเค ดูเหมือนว่าวันที่แสนสงบสุขของโรงเรียนจะถูกทำลายไปแล้วเย่จิ้งเฉินวันนี้เราได้ไปยุ่งกับปีสองมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ ตอนนี้พลังเราน่าจะต่อสู้กับพวกเขาไม่ได้ คุณมีความคิดเห็นอะไรไหมโอ้โรงเรียนนี้ดูเหมือนว่าจะมีแก๊งมากมายเลยนะ แน่นอนผู้ที่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนของเรารู้จักกันในนามห้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งหยุนหลงหลี่เทียนอิงปีสอง จางเทียนป๋อ ลู่เสวียซ่ง หลิวติงหลงปีสาม และเฉาเจีย แล้วก็ในโรงเรียนมัธยมหยุนหลงนี้ยังมีอีกคนที่มีชื่อเสียงในฐานะเซียงหยูเซอร์ซีเทียนซ่ง แค่นี้ก็สู้เขาไม่ไหวแล้ว กรณีของจางเทียนป๋อกับหลี่เทียนอิงยังพอที่จะเอาชนะได้ถือว่าเป็นบอสใหญ่ไหมคุณควรที่จะเตือนคนอื่นให้ยอมแพ้เร็วๆนี้ไม่งั้นเขาจะเสียใจในภายหลังแค่ชื่อเสียงเดียวในโรงเรียนมัธยมหยุนหลงก็พอแล้ว ทุกคนก่อนอื่นเรามาเชียร์ให้กับหวงฟานยี่เฟยกันเถอะถ้าไม่มีเธอเราก็คงไม่มีปาร์ตี้นี้ขอบคุณหวงฟานยี่เฟยเชียร์เย่จิ้งเฉินสิ่งที่คุณพูดก่อนหน้านี้เราควรจะรวมแก๊งทั้งหมดในโรงเรียนมัธยมหยุนหลงเข้าด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่เท่านั้นมันจะไม่ยากไปหรอในที่สุดเย่จิ้งเฉินก็ดีกับคนอื่นๆคนอื่นๆนั้นเอาแต่กินกับกินเสี่ยวหลง แม้แต่เลยเราฮูยังลังเลที่จะเผชิญหน้ากับเย่จิ้งเฉินฉันรู้สึกว่าคนเหล่านี้ก็จะเป็นแค่กุ้งปลาเล็กๆเท่านั้นลูกพี่หูได้ประกาศแล้วว่าอย่ายุ่งกับเย่จิ้งเฉินมิเช่นนั้นเขาจะไม่ช่วยอะไรคุณในเรื่องนี้เลยโดยพื้นฐานแล้วเราคิดว่าเย่จิ้งเฉินน่าจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่อย่างไรก็ตามหลี่เทียนเองก็เป็นหนึ่งในคนของเลยเหล่าหูจางเทียนป๋อก็มีบริษัทของเทียนป๋อคอย support อยู่และยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแก๊งของเฮียหลงอีกเฉินเสี่ยวหลงภารกิจของคุณก็คือแจ้งให้พวกเขาทราบว่าพวกเขาควรยอมแพ้ไปซะฉันจะจัดการที่เหลือเองเข้าใจใช่ไหมเข้าใจดีเอาละได้เวลาปาร์ตี้แล้วเชียร์เชียร์จิ้งเฉินเย่จิ้งเฉินงั้นพวกเราไปเรียนก่อนนะโอเคงั้นฉันจะหาที่พักให้ฟานยี่เฟยแล้วฉันก็จะตามไปเย่ นั่นมันมู่หลงหลงนี่พวกเธอเพิ่งมางั้นเหรอแย่แล้วเธออาจจะเข้าใจผิด ฮ่า ไม่มีใครอยู่ที่นี่ เพียงแค่ไปจุดนั้น
คุณรู้ไหมว่าฉันเมาเหล้าน่ะ
เธอมีปัญหาอะไรอยากให้ช่วยไหม
ยังไง คุณรู้ได้ยังไง
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเจอเธอ ฉันก็เห็นเธอขมวดคิ้วตลอดเลย และความโศกเศร้าที่สะท้อนผ่านดวงตาของเธอ มันก็แสดงให้เห็นชัดเจน ดังนั้นฉันจึงคิดว่าเธอน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
คุณ คุณจะทำอะไร
เธอมาหาฉัน ไม่ใช่เพราะเธออยากจะใกล้ชิดฉันงั้นเหรอ
คุณอยู่แก๊งอะไร
ไม่ ฉันไม่มี แต่ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ในฐานะเพื่อนหรือพี่น้อง ฉันก็จะพยายามช่วยอย่างเต็มที่
มันไม่มีประโยชน์หรอก ฉันยอมรับว่าคุณต่อสู้เก่งมาก และคุณก็ยังมีออร่าที่น่ากลัวมากด้วย แต่คนที่พ่อของฉันไม่พอใจก็คือหัวหน้าของแก๊งหลงหู กูซิง ปัญหาของฉันสามารถแก้ได้โดยกลอุบายเท่านั้น
แก๊งไหหลงเหรอ
ฉันอยากจะแก้แค้นให้พ่อของฉัน เมื่อพ่อของฉันได้ร่วมทำธุรกิจกับแก๊งนี้ เขาก็ไม่พอใจปรมาจารย์กูซิง เขาถูกทำร้ายด้วย สามสิบเจ็ด กระบวนท่า ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาล แม้จะพึ่งตำรวจก็ไร้ประโยชน์ กูซิงใช้คนของตัวเองมารับผิดทางอาญาแทนตัวเอง และตัวเขาเองก็รอดพ้นจากกฎหมายได้
แล้วทำไมเธอถึงคิดว่าฉันต้องอยู่ในแก๊งล่ะ
ฉันได้ยินกั้วหยานจิ้งและคนอื่นๆพูดว่า คุณมีรอยสักและรอยแผลเป็นมากมาย ดังนั้นฉันเลยคิดว่าคุณอยู่ในแก๊งอะไรสักอย่าง
<laughs> ฉันไม่ได้มีแก๊ง แต่ถ้าเธอเห็นด้วยและตกลงตามเงื่อนไขของฉัน ฉันก็สามารถช่วยเธอแก้แค้นได้ ฉันมีญาติที่แข็งแกร่งมาก เขาต่อสู้ร่วมกับฉันมาหลายครั้งแล้ว ฉันจะถามเขาให้
แล้วเงื่อนไขคืออะไรล่ะ
ก็แค่อุ่นเครื่องบนเตียงของฉัน
อะไร อุ่นเครื่องบนเตียงของคุณคืออะไร
ก็หมายถึงนอนกับฉันยังไงล่ะ
ไอ้บ้า ไปให้พ้นนะ นี่มันกลางวันแสกๆ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีคนมาได้ยินเราสองคนคุยกัน
เธอตกลงใช่ไหม
มาดูกัน แล้วฉันจะคิดบัญชี
เนื้อหาในแต่ละวัน ทำไมฉันถึงไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ
บ้าเอ้ย อะไรวะ ทำไมถึงได้โทรมาตอนนี้
<laughs> ไง พี่เฟิง พี่ยังติดต่อกับสาวๆของพี่อยู่ไหม
บอส บอส นี่คุณกลับมาแล้วเหรอ คุณอยู่ที่ไหน ฉันจะไปรับคุณ
หุบปาก ฉันไม่เรื่องจะถาม ว่ามาสิ พี่รู้จักกูซิงไหม
หัวหน้าแก๊ง
แก๊งเหยหลงเหรอ ใช่ ฉันเคยพบเขาเป็นบางครั้ง แต่เราก็ไม่เคยคุยกันจริงจังขนาดนั้น เกิดอะไรขึ้นเหรอ มันเกิดอะไร เขาทำให้คุณขุ่นเคืองงั้นเหรอ ให้ฉันส่งคนไปจัดการแก๊งของเขาเลยไหม ไม่จำเป็น ก็แค่ส่งหัวหน้าไปบ้าง คนอื่นๆเป็นไงบ้าง หลังจากไปต่างประเทศ ลุงเย่ก็ลาออกจากแก๊งเราไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็ทยอยออกไปตั้งแต่ปีที่แล้ว เหล่าลูฆ่าคนแล้วก็หนีไปต่างประเทศด้วย ส่วนเหล่าฉีก็ก่ออาชญากรรม เขายังได้รับโทษอยู่ เมื่อเร็วๆนี้ ฉัน หยุนหลงและหยุนบา ก็ได้เปิดบาร์ที่หยุนหลงสตรีทเพื่อดำเนินชีวิตต่อ พวกคุณนี่มันไม่รู้อะไรจริงๆเลย คุณช่วยบอกเหล่าลู่ให้เขามาช่วยฉันหาวิธีช่วยเขาให้ได้ และปล่อยให้เหล่าชีเป็นหน้าที่ของฉันเอง จำไว้ สอดแนมทุกการเคลื่อนไหวของกูซิง และคนของเขา รอการติดต่อกลับไปของฉัน เราวูเราบา เร็วเข้า ตื่นได้แล้ว ฉันกลับมาแล้ว ตอนนี้เรามีธุระต้องทำ ฮัลโหล นั่นใคร ลุงเจิ้ง นี่ฉันเอง ฉันมีพี่ชายคนหนึ่งอยู่ในคุก ฉันอยากจะช่วยเขาออกมาจากที่นั่น <laughs> เจ้าบ้า เจ้ากลับมาบ้านแต่ไม่ได้มาเยี่ยมข้างั้นหรือ แต่ตอนนี้ก็มาขอความช่วยเหลือเหรอ บอกมาสิ เขาชื่ออะไร หวังเสี่ยวหู หรือเหล่าฉี ได้เลย คอยดู ฉันทำให้เขาช่วยคุณได้ เข้ามาจูบฉันสิ
ฮะ เย่จิ้งเฉิน ไอ้สารเลว อย่ามายุ่งกับฉัน
ฮ่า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 บ้าจริง ฉันไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้ว สถานที่นี้ก็กลายเป็นสถานที่ที่วุ่นวายมาก บัดไวเซอร์สองขวด
น้องชาย คุณเป็นนักเรียนไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ นักเรียนไม่ได้รับอนุญาตงั้นเหรอ
เรื่องนี้ฉันก็ไม่แน่ใจ คุณอายุถึงสิบแปดหรือยังล่ะ คุณจะดื่มกับฉันไหม
โอเค คุณเมาแล้ว ยับยั้งตัวเองหน่อยสิ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ดื่มคนเดียวแบบนี้อาจทำให้คุณตกอยู่ในอันตรายได้
มันไม่เกี่ยวกันหรอก ยังไงแล้วสำหรับฉันผู้ชายพวกนั้นก็ หรือฉันจะให้ความรักกับคุณล่ะ
บ้าจริง เป็นไปได้ไหมว่าฉันจะเป็นเสือผู้หญิง เมื่อเร็วๆนี้ ฉันก็เลือดร้อนพุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน นางนี่มาได้เวลาจริงๆ ให้ตายสิ ผู้ชายคนนั้นคือใคร
ไม่รู้ ไม่เคยเจอเขามาก่อนเลย
เหตุผลที่เธอดื่มมากขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอถูกดูหมิ่นสินะ
แม้ว่าเย่จิ้งเฉินไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษ แต่แน่นอนว่าเขาก็ไม่น่าจะเอาเปรียบผู้หญิงที่อ่อนแอได้ คุณยังไม่เมา เดี๋ยวฉันจะเอาใจคุณแน่นอน
แต่ตอนนี้คงเป็นฉัน เด็กน้อยคนนี้จะดูแลคุณเอง
ผู้ชายทุกคนก็เหมือนกัน มาไกลถึงที่นี่ก็เพื่อที่จะมาทำตัวเท่ หากคุณต้องการมีเซ็กกับฉันก็บอกมาเลย ฉันเกลียดคนโกหกที่สุด
บ้าจริง เรื่องนี้มันก็เกินไป ผู้หญิงคนนี้ชอบคนอื่นอย่างรวดเร็ว และไม่คาดคิดว่าเธอจะเข้าประเด็นเลย นี่คุณ คุณจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันอยากจะดื่มกับคุณ
ไอ้บ้า ไอ้สารเลว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันทนไม่ไหวแล้ว
ออกไปนะ
เร็วเข้า ถึงตาฉันแล้ว ปล่อยเธอไปซะ บ้าไปแล้ว แกเป็นใครงั้นเหรอ ผู้หญิงที่เร่าร้อนแบบนี้ มีรสนิยมชอบเด็กๆหรือไง ให้ตายเถอะ อย่ามายุ่งกับธุระของฉัน วันนี้แกโชคดีแล้ว ฉันอารมณ์ดี ดังนั้นฉันจะไว้ชีวิตแก ให้ตายเถอะ ทุกคนจัดการมันอ้อตีเฟิง ชื่อเล่น ตีเฟิง ตีเฟิง หลัวตงหลิน ชื่อเล่น ราชาหมูอ้วน คุณเฟิง คุณต้องช่วยฉันนะ ฉัน นี่คุณจริงๆเหรอ ไง เหล่าบ้า ฉันกลับมาแล้ว